เราจะมาซื้อลุ้นด่างร้านคุณลุงกันนะคะ จันประกายดาวนะคะ นี่ร้านคุณลุงมีโอกินาว่าด้วยนะคะ
ให้ลายมันสวยนะเลี้ยงไม่ค่อยได้หรอก ใบ
ซื้อไปตอนนี้
ใช่หนูเอาไปปลูกลงกระถาง
อ๋อเท่ากันใช่ไหม แล้วตาหนึ่งกี่ใบอะ
ไข่โอกินาว่า นี่ไงช้าง ช้างด่าง
อันนี้
80,000
80,000ค่ะ
มาเจอช้างด่างเหลืองที่ร้านของคุณลุงนะคะ ต้นนี้นะคะด่างสวยมาก 80,000 บาทนะคะ
เป็นลูกของต้นนี้
อ๋ออันนี้ต้นแม่เหรอคะคุณลุง
อ๋อ
ต้นแม่เขานี่คุณลุง
ต้นแม่ของต้นนี้
เปิดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ต้นแม่นี้220,000ครับ
เป็นแยกหน่อใช่ไหมคะแยกหน่อมา
เห็นไหมแยกหน่อหมดเลยครับ
แต่แบบนี้ก็จะเป็นไปลุ้นด่างเอาใช่ไหมคะ
ก็มีหลุดเขียวบ้างไอ้3ต้นที่เขียวๆเนี่ยมันเป็นลูกของต้นนี้
อ๋อต้นนี้
แต่ไอ้พวกนี้มันเป็นแม่เดียวกันก็มีหลุดเขียวมาครับ
อ๋อ แม่หมายว่านี่ก็เป็นลูกลูกลูกถูกไหมคะแต่นี้มันก็จะออกมาด่างเยอะ
ครับลูกต้นแม่ใหญ่
คุณลุงถามนิดนึงไอ้ที่หลุดเขียวเนี่ยมันมีโอกาสไหมคะที่มันจะแบบเหมือนออกมาด่างเงี้ยค่ะ
มีครับอย่างต้นนี้ผมหลุดเขียวมา7ใบ
อืม
เนี่ยครับ ใบที่8เนี่ยเขามาด่าง
อ๋อแล้วคุณลุงคือตัดใบที่เขียวออกนี้เหรอคะ
ใช่ผมก็ตัดออกเรื่อยๆครับตัดเพื่อให้ได้ตามันขึ้นมา
อ๋อ
อ๋อ
ช่องเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาด่าง
มีโอกาสอีกใช่ไหมคะคุณลุง
ใช่ครับเพราะว่าเขาแม่เดียวกันหมด
อ๋อ
แม่ใหญ่แม่เดียวกัน
แต่ว่าอย่างนี้ก็คือเอามาเต็มเลย
ครับอย่างนี้มาเต็ม ต้นนี้มันจะมีลูกอยู่3ขายไปเรื่อยขายไป2แล้ว
อ๋อลูกของตัวนี้ใช่ไหมคะ
ลูกของต้นนี้
แต่ถ่าย
อันนี้เขาเคยเขียวมา7ใบ
ค่ะแล้วก็เลยมาด่างเป็นอันนี้
แล้วเขา ครับมาด่างใบนี้ครับ
อ๋อ
ใบใหม่ออกมานี่ก็ด่างแล้ว
ด่างไหมคะ
ด่างครับเพราะว่าสีเขาจะไม่เสมอ
อ๋อ ก็ต้องรอให้เขาแบบใหญ่กว่านี้
ขอ
ต้นนี้
3ใบก็เห็นลายด่างแล้วครับ
อ๋อ
ต้นนี้อยู่ที่55,000นะคะ อันนี้เป็น จันประกายดาวนะคะ
ครับต้นนี้จากประกายดาวครับ
ขอโทษค่ะ แต่เราชอบต้นนี้นะจันประกายดาวเรายังไม่มี
ต้นนี้เท่าไหร่คะคุณลุง
6 คูณ 5เหมือนกัน
อ๋อเท่ากันใช่ไหม
นี่ร้านคุณลุงมีโอกินาว่าด้วยนะคะแล้วราคาก็คือ ยังไม่แพงมากด้วยนะคะ อยู่ที่55,000นะคะต้นนี้
ไลฟ์เลยได้ไหม
<laughs>
ขายเลย
ไข่โอกิก็มี
ไข่โอกิก็มีเหรอคะ ไข่โอกินาว่าขายนะคะ นี่มีออกแล้วด้วยนะคะ อยู่ที่เท่าไหร่คะคุณลุง
9,500 ครับ
9,500ค่ะ
9,500 นะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ทักมาหาคุณลุงได้นะคะ
ครับ
อ๋อแล้วก็รอ
ก็ไล่มาถ้าตัดหนึ่งใบเราก็ได้ตาหนึ่งแล้ว
แต่ถ้า อ๋อ แล้วตาหนึ่งคือไงอ่ะ
ตาหนึ่งคือยังไงคะลองถาม
ตาหนึ่งคือเราสามารถคือเดี๋ยวเขาจะออกลูกมาอีก
อ๋อออกลูกมาอีกคือลูกมันเป็นไงคะคุณลุง
เกิดจากตา
อ๋อเหรอมันจะเป็นต้นใหม่เหรอ
ใช่ใช่ ตาจะลักษณะใบออกแล้วเนี่ยแกะกาใบออกแล้วเราจะเจอตา
อ๋อ อ๋อ
เดี๋ยวต่อไปพอตาแก่ก็จะแทงหน่อขึ้นมาเราก็จะได้ลูกใหม่
อ๋อคือ อ๋อลุงก็จะได้ลูกออกมาอีกใช่ไหมคะอ๋ออันนี้ก็คือหมายถึงว่าที่ลุงบอกตัดแล้วมันก็คืออีตรงเนี้ยมันก็จะออกมาทั้งแผงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับตัดพอตัดแล้วเราก็ฉีกกาบใบออก
ค่ะ
เราก็จะได้ตา
คือหนูไม่มี
หนูที่ผมไม้ใหญ่นะผมกบลึก หรือกบโคนไว้ลึกไม่ให้เห็นตาเพราะว่า
อ๋อ
พอลูกเขาออกขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
หน่อเขาจะใหญ่และรากเขาจะเยอะ ขึ้นมาสามารถตั้งต้นแม่ได้เลยแต่ถ้าเรากบตื้นๆเนี่ย
ค่ะ อ๋ อ จ้ะ
หน่อมันขึ้นมามันหน่อเล็กรากมันก็เล็กพอมันขึ้นมาไวพอมันเจอแสงแล้วมันก็ไม่สนใจข้างล่างแล้ว
อ๋อ
ใช่ถ้าเขาเคยอยู่ในโรงเรือนโดนแดดน้อยเราก็ต้องขยับขยับให้เขาโดนแดด
ค่ะ
เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนได้โดนแดดร้อย
อ่า
พองั้นถ้าออกไปปุ๊บอยู่โรงเรือนออกข้างนอกเลยช็อก
อ่าฮะ
ปรับตัวครับ ไม้พวกนี้ผมจะไม่เคยใส่ปุ๋ยอย่างอื่นเลย ใส่แต่ฮอร์โมนอย่างเดียว
อ๋อ อืม
จะมีเร่งรากพอต้นเล็กเราก็เร่งรากก็เหมือนคนเรียนหนังสือเนาะต้องเรียนประถมก่อนถึงจะไปมัธยมถึงจะไปปริญญาตรี
ค่ะ อ่า อ่าอ่าค่ะ
ต้นไม้พวกนี้เหมือนกันครับ เด็กๆเราก็บำรุงเขาให้เขาโตแข็งแรงให้รากเดินดี ต้นสมต้องควบคุมอุณหภูมิให้ได้
ค่ะ
ความชื้นมันน้อยลงต้นไม้พวกนี้ มันเคยอยู่เมืองร้อนเขตร้อนชื้นเราก็ต้องสร้างสภาพแวดล้อมให้เขา
อ๋อที่ลุงบอกทำอีเว็บของลุงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไม้หน้าหนาวนี่ช็อกหมด
แล้วอย่างเงี้ยถ้าหนูอ่ะ
ซื้อไปตอนนี้
ใช่หนูเอาไปปลูกลงกระถางหน้าบ้านเลยอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้เลยครับเพราะว่าก่อนที่ผมจะเอาออกมาเนี่ยผมจะเอาไม้ให้เขาปรับตัวแล้ว
ได้เลย
เอามาอยู่ข้างนอกแล้วครับอยู่ที่สแลมแค่50ก่อนที่ผมจะเอามา
หนูอ่ะ
ซื้อแค่ไข่อย่างเดียวนะคะไข่ของเนี่ยช้างด่างเหลืองซื้อมาตั้ง3,500 ผมเองผมจะไม่ขายไข่ที่ไม่เห็นต้น อาทิตย์ที่แล้วขายไป2,000ใช่ไหมคะไข่เลยเหรอถ้าพี่ลุ้นด่าง2,800นี่คือถูกมากนะคะ
ลดให้อีกเหรอคะ
ใช่ไม่เน้น2,500นะ
และอันนี้กับอันนี้มันมีโอกาสที่มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ไอ้นี่เขาเป็นหน่อพี่
ที่ มีโอกาสมากกว่าไหมคะ
ก็เนี่ยโอกาสมันมีมาตรงนี้ที่ผมเห็น
เดี๋ยวเราจะมาซื้อลุ้นด่างร้านคุณลุงกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า จะมีโอกาสด่างไหมนะคะ
แต่ไม้พวกนี้มัน ไม้ตระกูลอะโลคาเซียเนี่ยถ้ามันไม่ด่างแล้วมันมีโอกาสที่จะด่างแต่ตระกูลพวกนี้ถ้าไม่ด่างแล้วคือไม่ด่างเลย ตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับ
แต่หนูสะพายต้นนี้ที่คุณลุงบอกว่าคุณลุงไล่ตัดไปจนมันด่าง
ใช่ครับ
เพราะว่าแม่
แล้วมันต้องตัดยังไงไหมคะหรือว่าแบบ
ขึ้นมาผมจะตัดเหลือแค่2ใบหลอด2ใบหลอด
นี่ไงเผื่อมึงเอาไปทำไงถ้าตัด
ตัดเรื่อยครับผมจะตัดเรื่อยอ่ะ
สองใบเหรออะไรไม่รู้
ราคาแบ่งปันกันผมเอาแค่1,500ใช่ไหมครับ
ราคาคุณลุงแบ่งให้นะคะเหลือ 1,500 บาทจากราคา 2,500 เราต้องขอบคุณคุณลุงมากนะคะขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะติดตามได้ที่เพจของคุณลุงเดี๋ยวทางแอนเนี่ยจะลงไว้ที่ช่องให้นะคะใต้ลิงก์ด้านล่างนะคะเพราะว่าคุณลุงใจดีมากแล้วก็คุณลุงให้คำปรึกษาแบบ เยอะมากๆเลยวันนี้สำหรับมือใหม่นะคะที่อยากลองปลูกแต่ว่าแบบ ยังไม่มีงบเยอะนะคะก็ลองแบบเป็นลุ้นด่างไปก่อนแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราชอบจริงๆนะลองเลี้ยงให้แบบรอดก่อนนะคะถ้าเราชอบจริงๆนะคะมาขอคำปรึกษาหรือว่าสอบถามผู้รู้ในเพจอื่นๆก็ได้นะคะยังไงวันนี้ขอบคุณคุณลุงมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ คุณลุงชื่ออะไรนะคะ
ลุงอ้นครับ
ลุงอ้นอ่ะขอ
นุ่นปะตุ๊ก
ป้าตุ๊กโอเคค่ะเดี๋ยวหนู วันนี้นี่นะคะ วันนี้หนูรับต้นนี้นะคะ
เอาน้อง1,500
ขอบคุณมากนะคะค่ะ เดี๋ยวโอนนะคะ
แต่เหลือ2ใบหลอดตลอดนะครับผมก็รอลุ้นมัน
คุณลุงแถม
ดินสำหรับปลูก อะโลคาเซียโดยเฉพาะ
โอ้ยใจดีมากเลยค่ะเพื่อนๆแวะมานะคะร้านนี้ คุณลุงน่ารักมากเลย ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะแถมดินให้ด้วยรถให้ด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลยค่ะ
จ่ายเงินก่อนนะคะ
ค่ะเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนค่ะ
เข้าสวนแล้ว พอเย็นๆอยากไม่อยากไปไหนไม่อยากไปกินเหล้ากับเพื่อนแล้วกลับบ้าน มาดูต้นไม้
โอ้ดีนะคะเราเลิกอยากกินแล้วกับเพื่อน
เลิกเล่นหวยไปเลยเลิกเล่นไก่ไปเลย
หนูเพิ่งซื้อหวยไปแล้วเมื่อกี้
อย่างเงี้ยถูกหวยแน่ครับ
อ๋อจริงค่ะ
เอาเงินซื้อหวยมาซื้ออย่างเงี้ย
อ๋อ จริงค่ะ แต่คือเหมือนว่าเราก็ต้องมาศึกษาเพิ่มอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่หาผู้รู้ ทุกคนทุกวันเนี่ยในวงการต้นไม้เนี่ยเขาจะให้ความรู้กันทุกคนแบ่งปันกัน
ค่ะ
ครับ อย่างสูตรดงสูตรดินผมเนี่ยผมบอกให้เลยใช้ยังไงไม้ประเภทไหนใช้ยังไงอะโลคาเซียใช้ยังไงโคโลคาเซียใช้ยังไงซินโคเนียมใช้ยังไงจะบอกให้
อย่างนี้มือใหม่ทักไปถามคุณลุงคุณลุงก็ยินดีตอบเลยใช่ไหมคะ
ได้ครับ ครับ รับรักษาต้นไม้ด้วย
ว้ารักษาต้นไม้คือยังไงคะ
คือต้นไม้ที่เขาซื้อกันไปรากนงรากเน่ากล้วยเกยต้นละเป็นแสนของมาจ้างผมรักษา
อ๋อ
บางทีบางคนซื้อกล้วยไปต้น300,000รากเน่าหมดเลย
ค่ะ
เขาก็โทรมาถามแนะนำ
คุณลุง
เพราะวิธีการปลูกกล้วยคนโบราณเขาปลูกโบราณเขาปลูกก็ตัดครึ่งต้นเลยฉับ แล้วก็เอารากที่เน่าๆออก ก็แช่น้ำยาแค่ล้างน้ำยาฆ่าเชื้อหน่อย ครับแล้วก็ปลูกในวัสดุทำรากก็คือผมเองวัสดุทำรากผมจะใช้แค่ขุยมะพร้าวสเปกตรัมมอสผมไม่เคยใช้สเปกตรัมมอสบางทีมันขาดตลาดหายากขุยมะพร้าวบ้านเราเยอะแยะถูกด้วยแล้วได้ผลดี
อย่างนี้สอบถามนิดนึงค่ะถ้าคนที่เขาอยากจะ นำต้นไม้มารักษากับคุณลุงอย่างนี้คือเขาต้องยกมาหรือว่าเขาติดต่อคุณลุงได้ที่เพจเลยอะคะ
โทรศัพท์มาหาผมก็ได้ครับในเพจมีโทรศัพท์
อ๋อติดต่อได้ที่เบอร์ได้เลย
ก็เอามาไว้เอาไว้เป็นเพื่อนกันไว้เป็นครอบครัวเดียวกัน
อ๋อ
ช่วยรักษาให้
ค่ะ
ไม่ได้คิดมูลค่าอะไรไง
โอเคค่ะคุณลุงน่ารัก
เราก็ได้ทดลองด้วยแล้วเราได้ช่วยคนอื่นด้วยไง แต่รักษาได้ต้นไม้เพราะมันไม้เหมือนกันหมด ดูอาการให้เขาออก
เพิ่งเจอเจ้าแรกนะคะที่เป็นคุณหมอรักษาต้นไม้ด้วย <laughs> โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะในวันนี้ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็
ครับขอบคุณครับคุณครับ ไม่ค่อยได้เน้นเรื่องขายเรื่องอะไรแล้วผม
ที่ไหนยังไงเผื่อแบบ แนะนำได้
อ๋อนี่สวนคุณลุงนะคะ อ๋อคุณลุงเป็นสวนอยู่ที่สุพรรณเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับอยู่ที่ดอนเจดีย์ครับ
ดอนเจดีย์โอเคถ้าเพื่อนๆแวะมาที่ตลาดนี้นะคะแวะมาดูที่ร้านคุณลุงได้นะคะจะบอกว่าช้างด่างเหลืองของคุณลุงสวยเยอะมากนะคะ
ที่สวนก็มีค่ะ